สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel เช่นเคยนะคะ พี่น้องจ๋า สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ อ่า วันนี้น้องหวึ่งก็มีแนวทางฮานอยชุดโค้งสุดท้ายเนาะ งวดประจำวันที่ สิบเก้า อ่า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มาแบ่งปันเช่นเคยเนาะ อ่า ก่อนไปรับชมแล้วก็จะมาดูผลของวันที่ สิบแปด กันก่อนนะคะ พี่น้องจ๋า ดูสิ วันที่ สิบแปด นะคะ หน่วยเฉพาะกิจออก แปด สอง หนึ่ง น้องหวึงก็หลุดนะคะ พี่น้องจ๋า หนึ่ง สาม ศูนย์ หก ก็มีแต่ ศูนย์ ห้า นะคะ สาม เก้า สาม เก้า น้องหวึงก็มีแค่ข้างหน้านะคะ พี่น้องจ๋า น้องหวึงก็ไม่ได้ตัดนะคะ หลุดไปนะคะ ลืมบอกด้วยแหละ รีบนะคะ เมื่อ เมื่อคืนอัด อ่า แล้วก็ปกติ หกศูนย์เก้า ศูนย์เก้า ก็ไม่มีเนาะ อ่า ล่าง เจ็ดศูนย์ เจ็ดศูนย์ ก็มาออกข้างหน้านะคะ พี่น้องจ๋า รอบนี้น้องหวึงก็ไม่ได้ตัดนะคะ อ่า ส่วน วี ไอ พี นะคะ แปดสองเจ็ด เนาะ อ่า สองเจ็ด ก็ไม่มี มีแต่ สองหก นะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ล่าง สี่สี่ มีแต่ สามสาม อ่า วันนี้หลุดนะคะ พี่น้องจ๋า ก็เข้าเฉพาะ สอง ตัวข้างหน้าของ สาม ตัวเนาะ น้องหวึงก็ไม่ได้ตัดให้นะคะ อ่า มี มี มีพี่ๆท่านไหนนำไปตัดบ้างเนาะ อ่า ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะ ของวันนี้เนาะ อ่า ยังไงก็ฝากตามต่อกันของวันที่ สิบเก้า ด้วยนะคะ อ่า ก่อนไปรับชมก็มาฟังคำเตือนกันเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องจ๋า คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ะ แนวทางตัวเลขนะคะ มีพี่น้องจ๋า มีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ ปะปนกันไปนะคะ อ่า สำหรับตัวเด่นของวันนี้นะคะ พี่น้องจ๋า ตัวเน้นของวันนี้นะคะ มาเบิ้ลเลยพี่น้องจ๋า เก้าเก้า หนึ่งเก้า น้องหวึงก็ให้ไปเป็นเพียงแนวทางนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า ถ้าชื่นชอบก็ตามได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็สามารถผ่านได้นะคะ อ่า ก็จะมี เก้าเก้า หนึ่งเก้า สามเจ็ด เจ็ดสี่ นะคะ อ่า เก้าสาม เก้าเจ็ด หนึ่งสี่ หกหก อ่า แล้วก็ขอเพิ่มหกหนึ่งตัวหนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋าขอเพิ่มหกหนึ่งเนาะ อ่า ส่วนสามตัวนะคะ เก้าเก้าหนึ่ง ดูน้องหวึงทำไมไปเขียนหนึ่งเก้าแล้วนี่ กลับด้วยนะคะ พี่น้องจ๋า ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะ อ่า สามเจ็ดสี่ แล้วก็หนึ่งสามเจ็ดนะคะ อ่า ถ้าใครชื่นชอบก็ตัดเอานะคะ หนึ่งสามนะคะ หนึ่งสาม ย้ำนะคะว่าน้องหวึงให้ไปเป็นเพียงแนวทางนะคะ อ่า ถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามเนาะ อ่า ถ้ามีตัวที่ชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋า อ่า สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนเนาะ เงินทองไหลมาเทมานะคะ พี่น้องจ๋าขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ